ราคา 772 ล้านบาท จากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาสถาบันระบบการเงินการธนาคารแห่งประเทศไทย เมื่อ 21 ตุลาคม 51 ก่อนที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะพิพากษาคดีดังกล่าว นายทักษิณได้เดินทางออกนอกประเทศ อ้างว่าจะไปดูการแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศจีน และหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาแต่ประการใด ทำให้ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาลับหลังจำคุกนายทักษิณ2 ปี ยกฟ้องคุณหญิงพจมาน ปัจจุบันคดีดังกล่าวหมดอายุความแล้ว 2 คดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือเรียกกันโดยทั่วไปในยุคนั้นว่าคดีหวยบนดิน โดยศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนายทักษิณ2 ปี ไม่รอลงอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 3 คดีสั่งการให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย Exim Bank อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ 4,000 ล้านบาท ซึ่งทำให้แก่รัฐบาลพม่าศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 3 ปี ไม่รอลงอาญาตามมาตรา 152 คดีให้บุคคลอื่นคือนอมินีถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนแทน โดยปัจจุบันชินคอร์ปเป็นคู่สัญญาต่อหน่วยงานของรัฐ และเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นในกิจการโทรคมนาคมศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 5 ปี ไม่รอลงอาญา แบ่งเป็นฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่รับสัมปทาน หรือเข้ากันเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐจำคุก 2 ปี ฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือดูแล กิจการเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น เนื่องด้วยกิจการนั้นจำคุก 3 ปี นอกจากนี้ยังมีคดีอยู่ในขั้นปปช.เช่นคดีกล่าวหาอนุมัติซื้อเครื่องบิน A340 500 A340 600 ระหว่างปี 45 ถึง 47 ซึ่งคดีนี้เนี่ยล่าสุดก็คือว่ายกกันไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะมีคดีที่เกี่ยวข้อง คดีต่างๆที่เกี่ยวข้องอยู่เนี่ยนะคะ เป็นคดีที่รอคุณทักษิณกลับมา แล้วก็เมื่อคุณทักษิณกลับมาแล้ว ขั้นตอนที่คุณทักษิณสารพัดคดีเลยที่จะต้องเดินหน้า ที่คดีที่ยังมีค้างเอาไว้เนี่ยจะต้องเดินหน้า คือคุณทักษิณเนี่ยยังมีคดีที่เหลือที่ต้องเดินหน้าทันทีเลย3คดีด้วยกัน แต่ดังนั้นเมื่อคุณทักษิณประกาศว่ากลับบ้าน คุณทักษิณเนี่ยนะคะมีโทษจำคุก3คดีรวม10ปี คือคดีหวยบนดิน คดีหวยบนดิน คดีเอ็กซิมแบงก์คดีนอมินีนะคะ คดีที่ค้างอยู่ และคดี G2G ภาค 2 ทักษิณรอดจากปปช.ที่มีมติตีตก ข้อกล่าวหานี้เช่นเดียวกับยิ่งลักษณ์แล้วก็เยาวภา แล้วก็ข่าวนี้ไม่มีชื่อยิ่งลักษณ์นะคะ ทีนี้การประกาศกลับบ้านในวันที่ 10 สิงหาคมของคุณทักษิณนั้น รอบนี้คุณทักษิณกลับบ้านจริง ไม่มีอะไรซับซ้อน เพียงแค่คุณทักษิณเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทย เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม รับโทษจำคุก 10 ปี โดยคุณทักษิณจะต้องถูกนำไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ โทษจำคุกรวมกันไม่เกิน 15 ปี อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณทักษิณหวังจะได้ลดโทษตามเกณฑ์ของราชทัณฑ์ที่ปรับแก้ไขใหม่ คุณทักษิณจะต้องรับโทษ1 ใน 3 หรือเป็นเวลา 3 ปี 6 เดือน ถึงจะเข้าเกณฑ์ขอเลื่อนชั้นเป็นนักโทษชั้นดี ชั้นดีเยี่ยม ชั้นเยี่ยม เพื่อขอรับพระราชทานอภัยโทษได้ จึงต้องวัดใจว่าคุณทักษิณลงมาดอนเมืองนั้น จะยอมถูกจองจำและหมดอิสรภาพในราชทัณฑ์นานขนาดนั้นหรือไม่ แต่ถ้าหากคุณทักษิณไม่ต้องการติดคุกแม้แต่วินาทีเดียว เหมือนกับที่เคยพูดเรื่องกรณีน้องสาวว่าจะไม่ยอมให้ติดคุกเลยแม้แต่วินาทีเดียว ก็จะมีวิธีอีก2วิธีประกอบด้วย 1. ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้พิจารณาคดีใหม่ ตามพรบการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่ของปี 26 แต่ไม่ง่าย เพราะต้องมีข้อเท็จจริงใหม่ หากไม่มีก็รื้อฟื้นคดีใหม่ไม่ได้ วิธีที่2ก็คือออกพรบนิรโทษกรรมสุดซอย แบบที่เคยทำมาแล้วสมัยยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์แต่ต้องลุ้นว่าเพื่อไทยจะต้องชนะในการจัดตั้งรัฐบาลคราวนี้ ทีนี้สิงหาจะยังเป็นรัฐบาลหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบลูกผีลูกคนอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิงหากลับมาจึงต้องมีแผนจากนครบาลหลุดออกมาก่อนหน้านี้ ว่าจะรับคุณทักษิณอย่างไรคุณทักษิณลงมา private jet ปุ๊บลงมาที่ดอนเมืองปั๊บก็จะต้องถูกควบคุมตัว แล้วก็ถูกเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย อันนี้คุณทักษิณชินวัตรก็จะกลับมาก็จะโดนแบบนี้